สวัสดีครับ Hello guys. Today we are going to be telling you about these flowers.
ไหนครับ
Right here?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับบ้านสวนออร์แกนิก
These
USA นะคะ วันนี้คุณแม่กับน้องทอมมี่เรามาเก็บดอก Calendula กันนะคะ Calendula เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆเราสามารถนำไปรับประทานสดๆนะคะ โรยใส่สลัดหรือไม่ก็ทำชานะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก แล้วก็นำไปทำโลชั่น หรือไม่ก็สกัดน้ำมันนะคะ นี่คุณแม่เก็บได้เยอะมากเลยเนี่ย เกือบเต็มตะกร้าแล้วเห็นไหมคะ สีส้มแปรดเลยเห็นไหม สวยไหมครับลูก เอาเก็บสิครับ
Yep.
ช่วยแม่เก็บเก็บดอกนี้เร็ว
Ooh, this is a calendula?
ใช่ มีสองสามสีนะครับ มีสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็สีเหลืองแปรดนิดนึง แล้วก็จะมีสีส้มนะคะ เก็บเลยลูก สวยครับ เก็บใส่ตะกร้าเลย
Also, something to tell you if you are planning to grow calendula, the stems are very sticky.
ใช่แล้ว ครับ
So wash your hands after.
อือฮึตรงก้านของ Calendula เนี่ยน้องทอมมี่บอกว่าเวลาเราเด็ดนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบเหนียวเหนียวติดมือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือนะคะ แต่เขาไม่มีพิษนะคะเพื่อนๆ Calendula เป็นดอกไม้ที่สวยนะคะ ปักแจกันก็อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็กินได้สารพัดประโยชน์ไปเลย โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวขึ้นบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Did I do it?